สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางอลิสา สง่า ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรัง กระบี่ ขอนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards ระดับชาติ ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มวิชาเทคโนโลยี ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเรียนการสอนค่ะ ตลอดระยะเวลา 10 ปีในการรับราชการครูของดิฉัน ดิฉันได้ยึดมั่นในหลักการครองตน ครองคน และครองงาน เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของดิฉันประสบผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ดิฉันได้รับรางวัล ครูผู้สอนดีเด่น ระดับสหวิทยาเขตปลันดา ประจำปีพุทธศักราช 2563 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้นำเสนอนวัตกรรมในโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ประจำปีการศึกษา 2562 ชื่อผลงานนวัตกรรม Coding with KidBright ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนครูสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรการอบรมการจัดการเรียนรู้ วิทยาการคำนวณสำหรับวิทยากรแกนนำ CCT รุ่นที่ 2 ประจำปี 2564 นอกจากนี้ดิฉันยังได้เป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านวิทยาการคำนวณ พัฒนากระบวนการคิดแก้ปัญหาด้วยหุ่นยนต์ ให้แก่นักเรียนในสถานศึกษาต่างๆใกล้เคียง เป็นวิทยากรเรื่องการจัดทำระบบรายงานผลการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ด้วยโปรแกรม Google Data Studio วิทยากรเรื่องการสร้างแอปพลิเคชันด้วย Glide Platform ให้แก่นักเรียนโรงเรียนอนุบาลตรัง และเป็นวิทยากรเรื่องการออกแบบกราฟิกสวยด้วย Canva ให้แก่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดตรัง ดิฉันได้พัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ที่นำไปใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนชื่อว่า บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน CAI เรื่อง Coding with KidBright เป็นนวัตกรรมที่เน้นการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบค้นพบ ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน ให้นักเรียนมีทักษะซึ่งเป็นการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ซึ่งในบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนประกอบด้วย บทนำ มาตรฐานและตัวชี้วัด หน่วยการเรียนรู้ ผู้จัดทำ บรรณานุกรม แบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน รวมถึงแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนในรูปแบบของเกมสำหรับทบทวนความรู้ทุกหน่วยการเรียนรู้ นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ค้นพบความรู้ด้วยตนเอง ซึ่งเป็นการเรียนรู้อย่างสนุกสนาน นักเรียนใช้ CAI ศึกษาข้อมูลถึงลักษณะ หลักการทำงาน และความสามารถของบอร์ดคิดไบรท์ได้ด้วยตนเอง ควบคู่ไปกับฝึกปฏิบัติจริงด้วยบอร์ดคิดไบรท์จนสามารถนำความรู้เรื่องบอร์ดคิดไบรท์ไปคิดพัฒนาเป็นโครงงาน และใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ เช่น โครงงานสมาร์ทฟาร์มรดน้ำผักอัตโนมัติ โครงงานโรงเพาะถั่วงอกอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังส่งผลให้ผู้เรียนให้ความสนใจเกี่ยวกับการ coding มากขึ้น และสามารถต่อยอดความรู้ไปสู่บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์อื่นๆ เช่น บอร์ดไมโครบิตและชุดหุ่นยนต์ LEGO Mindstorms Education EV3 จนสามารถพัฒนาเป็นโครงงาน ทั้งนี้ดิฉันยังจัดการเรียนการสอนโดยใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน ควบคู่ไปกับการใช้ห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom ทุกห้องเรียน ใช้ Padlet สำหรับการระดมความคิด และใช้ WordWall สำหรับวัดผลการจัดการเรียนรู้ ผลจากการใช้นวัตกรรม ผู้เรียนได้เรียนรู้ฝึกฝนได้อย่างเต็มที่ตามความสามารถความแตกต่างของแต่ละบุคคล ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ทั้งยังสามารถสร้างองค์ความรู้ให้แก่นักเรียนในการพัฒนาโครงงานต่างๆ ที่สามารถแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดิฉันได้ส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียน ให้นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขัน ได้รับการยกย่อง และได้รับรางวัลในระดับต่างๆ ดังนี้ ตลอดระยะเวลาการปฏิบัติหน้าที่ครู ดิฉันน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และนำทักษะความรู้ในด้านต่างๆ บูรณาการกับเนื้อหาในบทเรียน ให้นักเรียนได้เรียนรู้ควบคู่คุณธรรม ดิฉันมุ่งมั่นพัฒนาการเรียนการสอน พัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพราะดิฉันเชื่อว่า ครูต้องพัฒนาหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ ไม่หยุดเรียนรู้ ต้องก้าวไปกับความเปลี่ยนแปลง เพื่อนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาวิชาชีพ และพัฒนาเยาวชนของชาติ ให้กลายเป็นกำลังสำคัญ และเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในวันข้างหน้าต่อไป ขอบคุณค่ะ